สวัสดีจ้าพี่น้องป้องป่ายสุขุสุคนเด้อมากินข้าวกับต้มยำปลานิลนำกันจ้าเพื่อนๆนี่เห็นบ่ มากินข้าวเช้ากลายเป็นข้าวสวยคืออยากพี่น้อง กินส้มๆไล่ไข้หวัดจ้าพี่น้องจักก็เป็นไข้หวัดอีหยังบุ บ่กล้าฮอดไปหาหมอ บ่กล้าฮอดเอาอัน ATK มากวด มีทั้งปลาสดทั้งปลาเกลือพี่น้อง ต้ม คืออยากอันนี้เป็นปลาเกลือ ปลาเกลือมันก็เป็น มันก็จะออกเค็มๆหน่อยๆพี่น้อง มันก็จะมีรสชาติเค็มๆหน่อยๆเป็นปลาเกลือนะ ปกติเขาจะเอามาแบบ